ของโรงเรียนทองผาภูมิวิทยานะครับ แล้วก็ ธันสุดาทองมาด้วยนะครับ วันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มีโอกาสมาเป็นส่วนหนึ่งในการประเมินนะครับ ซึ่งรางวัลพระราชทานนะครับ ถือว่าเป็นรางวัลที่มีเกียรติสูงสุดนะครับ เนื่องมาจากว่ารางวัลนี้เนี่ยเป็นพระราชปรารภของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรนะครับ ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ อันเป็นที่รักยิ่งของเรานะครับ ท่านทรงมีพระราชปรารภ ให้ความสำคัญกับ
ท่านผู้อำนวยการผู้บริหารคณะครูแล้วก็ ผู้มีเกียรติทุกท่านนะจ๊ะ ในส่วนของการประเมิน ในวันนี้นะครับ ซึ่งเป็นโอกาสอันดีของโรงเรียนทองผาภูมิวิทยา ที่ได้รับเกียรติจากคณะกรรมการในการประเมิน
นี่ เราหายมาที่ไหนกันหรอ ทำไมมันไม่คุ้นตา แปลกตามาก
แม่นายเองเป็นกระไรพูดจาผิดแผก
ข้าจะไป ข้าก็อยู่กับเอง
ๆพี่ผินพี่แอมน้ำข้าหมดแล้วอ่ะ พี่ช่วยเติมน้ำให้ข้าหน่อยได้ไหม
ได้เจ้าค่ะ แม่นายเจ้าคะ ทำไมเติมน้ำแล้วถึงมีอะไรลอยขึ้นมาหรือเจ้าคะ
ในนี้หรอเขาเรียกว่าน้ำแข็งยังไงล่ะ
น้ำแข็งคืออะไรหรือเจ้าคะ
ใช่
แถมยังลอยได้อีกด้วย
งั้นพวกพี่ตามข้ามาดูนี่นะ เดี๋ยวข้าจะมีวัตถุให้พวกพี่ เดี๋ยวพี่ผินลองเอาวัตถุชิ้นเนี้ยใส่ลงไปในโถใบนี้ดูนะ และเรามาดูกันว่ามันจะจมหรือมันจะลอย
ได้เจ้าค่ะ
ใส่เลย
จมลงไป จมลงไป
อ่ะ ต่อมาพี่แย้มลองเอาวัตถุชิ้นเนี้ยใส่ลงไปในโถเหมือนกันนะ แล้วเราก็มาลองดูกันอีกทีว่ามันจะจมหรือมันจะลอย
ได้เลยเจ้าค่ะ
ไม่จม ไม่จม
แล้ววัตถุชิ้นนี้ล่ะ พวกพี่คิดว่ามันจะจมหรือมันจะลอย
ข้าว่ามันน่าจะจมนะเจ้าค่ะแม่นาย เพราะมันมีขนาดที่ใหญ่กว่าวัตถุอื่น
แต่ข้าว่ามันจะลอย งั้นเรามาลองดูกันเลยดีกว่าว่ามันจะจมหรือมันจะลอย
ได้เจ้าค่ะ
ได้เลยเจ้าค่ะ
ใส่เลยนะ
ไม่จมจริงๆด้วยเจ้าค่ะแม่นาย
แม่นายทำได้อย่างไรหรือเจ้าคะ แม่นายเจ้าคะ ทำไมของบางอย่างที่ดูเล็กนิดเดียวแต่กลับจม แต่ของบางอย่างที่ดูใหญ่แต่กลับลอยหรือเจ้าคะ
มันก็คือความหนาแน่นของสารไงล่ะพี่ผิน ความหนาแน่นเนี่ยเป็นคุณสมบัติเฉพาะตัวของสารอย่างหนึ่ง โดยสารแต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีความหนาแน่นที่ไม่เท่ากัน อย่างเช่นวัตถุชิ้นแรกที่พวกเรา อย่างเช่น สารประกอบคอปเปอร์ทูซัลเฟตจะให้สีเขียวเข้ม สารประกอบของกรดบอริกจะให้สีเขียวอ่อน สารประกอบต่อมาสารประกอบโซเดียมคลอไรด์จะให้สีส้มเหลือง และสารประกอบสุดท้ายแคลเซียมคลอไรด์จะให้สีแดง
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แม่นายเราชาญฉลาดจริงๆเลยว่ะ
เป็นไงล่ะพี่ผิม
สวยด้วยนะมึงแกเก่ง
เปลวไฟเลย ในพลุเนี่ยจะมีส่วนผสมของดินปืนแล้วก็เม็ดดาว ซึ่งดินปืนแล้วก็เม็ดดาวเนี่ยจะมีไอออนของโลหะที่แตกต่างกันที่ประกอบเป็นไส้พลุเมื่อพลุระเบิดแล้วเนี่ยจะทำให้เราอะเห็นเปลวไฟที่หลากหลายสีแล้วก็สวยงามนั่นเอง
อ๋อ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แม่นายเรา
เจ๋งสุดๆไปเลยเจ้าค่ะ
เจ๋งสุดๆไปเลย
บัวลอยก็เพื่อนยากทำไมจากเร็วขึ้นไป บัวลอยไปอยู่ที่ไหนเคยรู้บ้างไหมโปรดคิดคำมือถึงบัวลอย บัวลอยเขาเป็นชายหนุ่มตาเลลักงุมเธอเธอตาตา รูปร่างแม่ไม่โซภาจิตใจลำบาดังนกยาบัวลอยเป็นเพื่อนคุยยามเพื่อนว่าเว เป็นพ่อครัวยามเพื่อนหิวโหยเป็นหมอใหญ่ยามเลือดโกโอยหาทุกยามารักษา
Magic King Bhumibol Adulyadej. On 9 January 1986, His Majesty King Bhumibol graciously bestowed the name Vajiralongkorn Dam after the name of the Crown Prince. สีนี้นะคะ เราก็จะลงให้ทั่วเปลือกตาค่ะ ค่อยๆลงนะคะ ให้สีตาฟุ้งๆค่ะ แต่งหน้าในงานรับปริญญาค่ะ ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตล้างมือแป๊บหนึ่งนะคะ เมื่อโขลกได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะนำพริกแกงค่ะใส่ลงไปในหม้อค่ะ และต่อมานะคะเราก็จะทำการคนค่ะให้พริกแกงนะคะ ทั่วหม้อนะคะ และต่อมานะคะก็จะใส่เป็นน้ำตาลทรายค่ะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ อย่างเช่นใบกะเพรานะคะ ก็จะช่วยไล่อาการหวัดค่ะ แล้วก็ลดอาการปวดท้องได้อย่างดีเยี่ยมค่ะ ผักที่เราใช้นะคะก็เป็นผักสวนครัวที่เราเก็บมาจากโคกหนองนาโมเดลของทางโรงเรียนเราค่ะ ไปได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงค่ะ อากาศดีวันนี้ ไม่มีฝน คิดจะให้ ได้ยน แม้ทะเล เอ่ยแจ้งกิจ กา พี่อยากจะทำให้ ทุกประการ เที่ยวป่า จะได้เก็บ มาลา เอ่ ยสนุกสนาน เอ่ยยินดี ค่ะว่าอยากจะได้รางวัลนักเรียนพระราชทานด้วยค่ะ ค่ะ และนี่ก็จะเป็นรางวัลที่ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองค่ะรางวัลแรกค่ะ
ช่าง น่าจะใช่
การแข่งขันนะคะ พอได้กลับมาเรียน onsite ค่ะ ได้กลับมารำอีกรอบ แล้วพอไปแข่งขันเนี่ยค่ะ เราก็คิดว่า เราไม่ได้รำกันนานเนี่ยค่ะ อาจจะแบบว่า แล้วก็เรียนเกี่ยวกับติวเตรียมแพทย์อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ด้วยความเพลิดเพลินมากนะครับ เป็นการประเมินที่ได้รับความเพลิดเพลินแล้วก็มีความสุขมากเนาะ2 ชั่วโมง
ที่หนูเข้ามาใน เรียนที่นี่ใช่ไหมคะในชั้นม.1 ตอนแรกหนูก็คิดว่าหนูก็คงไม่ได้รำอะไรแล้วค่ะแต่ว่าคุณครูที่สอนนาฏศิลป์ค่ะคุณครูพงศภาเขาก็ได้ชวนมารำค่ะในตอนแรกก็ไม่ได้มีใจรักขนาดนั้นค่ะแต่ว่าพอรำไปเนี่ยค่ะก็รู้สึกว่านาฏศิลป์เนี่ยค่ะก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยค่ะแล้วก็เหมือนว่าเวลาที่เราว่างไม่มีอะไรจะทำเนี่ยค่ะก็มารำมาเรียนนาฏศิลป์ค่ะก็ถือว่าเป็น เขาเรียกว่าความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งค่ะแล้วก็นาฏศิลป์เนี่ยค่ะก็ยัง หารายได้เสริมให้หนูได้ด้วยค่ะในช่วงวันหยุดหรือว่าเทศกาลเนี่ยค่ะซึ่งรายได้ตรงเนี้ยค่ะหนูก็ได้นำมาใช้จะได้ไม่ต้องรบกวนพ่อแม่ค่ะหนูก็เลยรู้สึกว่าหนูสนใจทางด้านนี้มากขึ้นค่ะ
รางวัลพระราชทานเนี่ยครูอยากจะทราบทัศนคติของเรานิดนึงนะครับว่า
ค่ะ
อยากจะรู้ว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยมีความสำคัญอย่างไรต่อสังคมไทยในปัจจุบันครับ
พระมหากษัตริย์เนี่ยค่ะก็มีความสำคัญกับสังคมไทยมากๆเลยค่ะซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยค่ะก็ได้มีมาตั้งนานแล้วใช่ไหมคะในยุคปัจจุบันนะคะเด็กสมัยใหม่อาจจะคิดว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยค่ะไม่สำคัญแต่ความเป็นจริงแล้วสำคัญค่ะเพราะว่าถ้าเราไม่มี สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยค่ะเราก็จะไม่มี สิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจอีกอย่างหนึ่งค่ะเพราะว่าการที่มีสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยค่ะ พระมหากษัตริย์เนี่ยค่ะเขาก็จะ ท่านทรงแบบว่า ตื่นเต้นค่ะ ท่านก็ทรง มีเมตตากรุณาต่อ ประชาชนค่ะหนูก็เลยรู้สึกว่าอย่างเช่นรางวัลนักเรียนพระราชทานเนี่ยค่ะก็ได้มีขึ้นเพราะว่าพระองค์ท่านค่ะก็จะเป็นสถาบันพระมหากษัตริย์ใช่ไหมคะที่
ถ้าไมค์ไม่ดีไม่ต้องใช้ไมค์
แบบว่า ขาดตกบกพร่องแบบว่าอย่างเช่นทางเรื่อง ด้านการเงินหรือว่าขัดสนทางด้านอื่นเงี้ยค่ะ
ซึ่งหนูก็
รู้สึกว่ามันสำคัญ
มาก
ค่ะเพราะว่า
ค่ะ ถ้าไม่มีพระถ้าไม่มีสถาบันพระมหากษัตริย์เนี้ยค่ะ หนูรู้สึกว่า
หน่วยงาน
บางค่ะอาจจะแบบว่าทำหน้าที่ตรง
นี้ได้ไม่
เต็มที่ค่ะ ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์เนี้ยเหมือนแบบเป็นองค์กรใหญ่ค่ะที่ดูแลทั้งประชาชนแล้วก็หลายหน่วยงานค่ะ
อืม
ดูภาพยนตร์ค่ะแต่ว่าจะ
มีบางคนที่เขาไม่ได้ลุกขึ้นยืนหรือว่าแสดงความเคารพ หนูก็ในความรู้สึกหนูก็อยากให้เขายืนขึ้นแสดงความเคารพเหมือนตอนเมื่อก่อนที่เราได้ทำกันค่ะ แต่ในสมัยเนี้ยค่ะ ด้วยความที่มี ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วทำให้ความคิดของคนมันก็เปลี่ยนไป ความคิดแต่ละคนเนี้ยค่ะก็จะไม่เหมือนกันค่ะ ในส่วนตัวหนูหนูก็คิดเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ว่าก็ไม่กล้าที่จะไปติหรือว่าเขาอะค่ะ เพราะว่าก็กลัวที่แบบว่าเขาจะแบบมาว่าเราว่าเราอย่างงู้นอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
ในทุก ความช่วยเหลือของเพื่อนหรือว่าทีมงานมันไหลลื่นไปหมดมัน ยังคุยกับท่านรองนะ หาข้อติยากจัง นะฮะมันไม่ต่อเนื่องนะคะก็ เปลี่ยนอันใหม่หรือไม่ก็ใส่ถ่านใส่อะไรให้พร้อมและไอ้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์นี่มันก็เป็นอย่างนะอีเวลาลองเนี่ย ไอ้นู่นก็ดีไอ้
มันก็มีมาตั้งนานแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็เด็กสมัยเนี้ยค่ะก็ให้สนใจทางด้านนาฏศิลป์ไทยเพิ่มมากขึ้นนะคะ หนูก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งอะค่ะที่ชาติอื่นๆไม่มีแบบเนี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้ค่ะ
โอเค
ระบำมาตรฐานค่ะ ซึ่งระบำมาตรฐานเนี่ยค่ะก็จะมีตั้งแต่สมัยก่อนค่ะ ก็จะเป็นการใส่ชุดเครื่องค่ะ ซึ่งหนูรู้สึกว่าการใส่ชุดเครื่องแล้วก็ใส่ยอดชฎาเนี่ยค่ะก็ทำให้
ชาวต่างชาติ
นะคะสนใจแบบว่า อยากจะลองอยากจะลองทำอยากจะลองรำบ้างเงี้ยค่ะ
เออ
เรื่องอย่างเช่นการเต้นแล้วก็การรำเนี้ยค่ะมันก็ต้องอาศัยความสามัคคีในหมู่คณะตนเองแล้วก็การมีวินัยค่ะซึ่งในสมัยนี้ก็จะมีแบบเด็กวัยรุ่นใหม่ๆเขาก็จะชอบเต้นเกี่ยวกับวง K-pop เกาหลีอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็จะมีหลากหลายค่ะแล้วก็จะมีเด็ก
ที่มาสน
ใจทางด้านรำซึ่ง รุ่นน้องในนาฏศิลป์เนี่ยค่ะก็มีทั้งชอบเต้นแล้วก็ชอบรำไปด้วยค่ะ ใช่ค่ะก็ควบคู่กันทั้งสองอย่างค่ะ
หนูมีทัศนะ
เป็นไม่ว่าจะเป็นการเต้นหรือว่าการ นำเพลงสากลเนี่ยค่ะมารำในรูปแบบใหม่ๆอะค่ะซึ่งหนูคิดว่ามันก็มีความแตกต่างกันค่ะอย่างเช่นการรำนาฏศิลป์ไทยเนี่ยค่ะมันก็จะมีท่ารำที่เป็นท่านาฏยศัพท์อยู่แล้วแต่ว่าถ้าเป็นแบบสากลเนี่ยค่ะเราอาจจะคิดค้นท่าใหม่ๆมาได้ค่ะมันก็เลยจะแตกต่างกันตรงนี้ค่ะ
อืม
กรรมการนะคะที่มาประเมิน ท่านผู้บริหารนะคะท่านผอ.สินพิสุทธิ์ท่านรองแล้วก็คณะคุณครูรวมทั้งนักเรียนที่มาร่วมให้กำลังใจและรวมทั้งทันสุดาด้วยนะคะผู้เข้ารับการประเมินนักเรียนพระราชทานนะคะ ก็อันดับแรกนะคะของคุณครูก็ขอชื่นชม ในการเตรียมการของโรงเรียนอย่างดียิ่งนะคะเริ่มตั้งแต่ลงรถเลยเราเริ่มกันตั้งแต่ข้างหน้า เราก็จะรู้เลยว่าทีนี้ก็ แล้วก็การแสดงหรือว่าการจัดเขาเรียกว่าอะไรคะจัดเซตว่า step 1 step 2ไปยังไงยังไงยังไงก็ขอชื่นชมทุกอย่างเลยนะคะทีนี้ก็จะมา ขอเติมเต็มนะคะเพราะว่าเราก็ลุ้นพอเรามาเห็นแล้วเราก็เป็นกำลังใจให้นะคะในรอบต่อๆไปนะคะก็หวังว่า เราจะได้ฟังข่าวดีอย่างนี้นะคะแต่ก็ อยาก ในแสดงความคิดเห็นนิดนึงถ้ารอบระดับจังหวัด ถ้าบังเอิญสมมุตินะคะทั้งสถานศึกษาและนักเรียนเราจะแยกการประเมินไหมคะแยกเนาะเพราะว่าพอวันนี้ปั๊บพอมันเราก็เข้าใจแหละปัญหารอบแรกมันการสื่อสารมันผิดมันก็เลยกลายเป็นวันเดียวกันทีนี้พอกรรมการนั่งจากตรงนู้นต้องมานั่งตรงนี้อะไรมันก็ขลุกขลักไปมันก็เลยดูไม่ smooth นะเนาะตรงนี้ก็รบกวนโรงเรียนว่าถ้าเราแยกวันเราก็น่าจะไม่มีปัญหาทีนี้เราก็จัดเซตได้เต็มที่นะคะโต๊ะเก้าอี้อะไรเพราะว่าเรามีนิทรรศการนักเรียนอะไรมันก็อาจจะไม่ต้องยาวเท่านี้มันจะได้ไม่บังอะไรอย่างนี้นะคะอันนี้ก็ขอเติมเต็มให้นิดนึงส่วนในเรื่องของการนำเสนอเหมือนว่าจะข้ามขั้นตอนไปหรือว่าโรงเรียน จะยังไงคะอีตรงเรื่องของด้านวิชาการ หรือว่าคุณครูดูไม่ทันเหมือนว่าจะไม่ได้มีการพูด
ไหมคะก็จะมีเกี่ยวกับโครงงานคุณธรรมค่ะซึ่งโครงงานเนี้ยค่ะก็จะทำกันทั้งโรงเรียนก็ ในแต่ละห้องเรียนก็จะมีโครงงานคุณธรรม อย่างห้องละหนึ่งอย่างค่ะอย่างเช่น การเดินเป็นแถวอย่างเช่นว่าห้องเนี้ยค่ะน้องๆยังคิดว่าตัวเองยังเดินเป็นแถวไม่เพียงพอเงี้ยค่ะน้องๆก็จะทำโครงการนี้ขึ้นมาแล้วก็ทุกๆวันศุกร์เนี้ยค่ะเรามีคาบคุณธรรมซึ่งเราก็จะมาคุยกันในคาบคุณธรรมค่ะว่าแบบว่า โครงงานแต่ละห้องเนี้ยค่ะดำเนินงานไปถึงไหนแล้วค่ะแล้วก็เราได้มีการ นำเสนอแล้วก็แนะนำน้องๆไปค่ะว่าเราควรจะปรับปรุงตรงไหนค่ะ
ที่นี้
เรียนอยู่ห้องวิทย์คณิตด้วยค่ะก็จะมีความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ก็เลยมีการโชว์ไซโชว์ขึ้นมาค่ะแล้วก็ทางด้านนาฏศิลป์หนูก็เป็นเด็กนาฏศิลป์อยู่แล้วแล้วก็ มวยไทยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีการเรียนวิชาพละศึกษาค่ะซึ่งก็มีในรายวิชาที่ครูเขาสอนค่ะแล้วก็อย่างเช่นการทำอาหารเนี่ยค่ะเราก็มีวิชาการงานค่ะซึ่งเราก็จะเรียนที่ห้องคากรรมค่ะ
โอเคค่ะ
นะคะทางคณะโรงเรียนนะคะทุกท่านที่โรงเรียนเนี่ยนะคะส่งเสริมน้องนะคะให้มีความสามารถที่โดดเด่นขึ้นมานะคะต้องชื่นชมตรงนี้นะคะ ก็ในส่วนของคุ ครูก็อาจจะเติมหรือว่าเป็นลักษณะยังไงที่เข้าร่วม
จะมีการแข่งขันเป็นทีมแล้วก็เดี่ยวค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการแข่งขันภายในโรงเรียนค่ะ ซึ่งเป็นกิจกรรมสัปดาห์คณิตค่ะ
เนาะแล้วก็เวลาเราจัดงานใหญ่ๆ อย่างที่บอกว่า ธูปไฟไมค์คอมเนาะธูปไฟไมค์คอมนี่ต้องเช็คแล้วเช็คอีกนะครับไว้ใจไม่ได้นะครับไว้ใจไม่ได้เนาะอีกอันนึงที่อยากจะเติมเต็มคือการเรื่องของการแพลนกล้องนะครับ มันจะมีอยู่สองกิจกรรมเนาะอันแรกเป็นแต่งหน้าใช่ไหมนะครับแต่งหน้าเนี่ยการ
กับพ่อนี่ ที่กลับไปอยู่ที่บ้านนะ นอนยังอยู่กับย่ากับปู่คอยดูแลย่ากับปู่ตลอดครับ
ศิษย์ที่ภาคภูมิใจมากครับเพราะว่าเขาเรียนมาตั้งแต่ม.1 ก็เห็นพัฒนาการทางด้านผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการคุณลักษณะพื้นฐานต่างๆคุณธรรมจริยธรรมแล้วในปีการศึกษา 2565 เขาได้รับเลือกตั้งเป็นประธานนักเรียนด้วยครับดังนั้นเขาจึงมีหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายเนี่ยมากแต่เขาก็สามารถบริหารจัดการเวลาออกมาได้ดีครับมีการไปประกวดแข่งขันหรือว่าออกงานสังคมอย่างเงี้ยครับก็ไปร่วมงานกับชุมชนก็ถือว่าเป็นเด็กที่ควรได้รับรางวัลพระราชทานอย่างยิ่งครับขอบคุณครับ
ท่านสุดาเนี่ยเป็นคนที่ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับใครหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นเรื่องระเบียบวินัยเรื่องการแต่งกายหรือว่าเรื่องการเรียนอย่างเงี้ยครับแล้วก็ยังเป็นคนที่คอยให้กำลังใจเพื่อนอยู่เสมอแล้วก็คอย support คอยให้กำลังใจกับ รอบข้างอยู่เสมอประมาณนี้ครับ
ครับ
ที่คอยดูแลเรื่อง เวลาซ้อมรำอะไรเงี้ยค่ะก็จะคอย ถามว่าตรงนี้ได้ไหมหรือไม่ได้หรืออะไรเงี้ยค่ะพี่เขาก็จะคอยทวนท่ารำให้จนกว่าเราจะรู้สึกว่าตรงเราเข้าใจแล้วแล้วก็คอยให้คำปรึกษาได้ในทุกๆเรื่องทั้งเรื่องส่วนตัวแล้วก็เรื่องการเรียนนะคะ พี่บูก็เหมือนกับว่าเป็นพี่สาวคนหนึ่งที่คอยถามไถ่เวลามีเรื่องทุกข์ใจอะไร
ศึกษาตอนม.4 ใช่ไหมคะหนูก็ยังลังเลว่า จะเข้าเรียนศึกษาต่อใน ห้องอะไรดีอะค่ะเขาก็เป็นพี่ที่ให้คำปรึกษาว่าห้องนี้ดีไม่ดียังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแต่นี่เป็นเพื่อนตั้งแต่ม.1 เนาะใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะหนูเป็นรุ่นน้อง
อ๋อเป็นรุ่นน้องเป็นรุ่นน้อง
ค่ะ
เพื่อนตั้งแต่อนุบาล
คือด้วยความที่เรานั้นรู้จักกันมานานแล้วถึงแม้ปัจจุบันเราจะไม่อยู่ห้องเดียวกันนะคะแต่ว่าเวลาหนูมีเรื่องอะไรหรือท่านสุดาเนี่ยมีเรื่องอะไรก็สามารถมาปรึกษาท่านสุดาได้ตลอดเลยท่านสุดาเป็นเพื่อนที่ดีมากค่ะเวลาเรามีเรื่องอะไรไปปรึกษาเธอเธอก็จะแบบ ให้การปรึกษาแบบ เต็มใจไม่มีการบ่ายเบี่ยงและด้วยความที่ท่านสุดาเนี่ยปฏิเสธคนไม่เป็นนะคะด้วยความที่เธอนั้นเป็นประธานด้วยประธานนักเรียนเป็นที่รู้จักของเพื่อนมากมายเนี่ยค่ะเวลาได้รับมอบหมายงานอะไรพวกนี้ในเมื่อเธอปฏิเสธงานไม่เป็นเธอก็จะรับมาหมดเลย ทำให้บางครั้งเธอแบบว่าบริหารจัดการไม่ บริหารเวลานั้นไม่ดีพอแต่ว่าสุดท้ายแล้วเธอก็ทำมันออกมาได้ดีตลอดค่ะ
อืม